ไหนอ่ะ เออน่ะผูกแถวนั้นก็ได้แล้วเรานอนในศาลาน่ะ เออผูกใกล้ๆใกล้ๆคนนอนนะ สวัสดีพ่อพ่อแม่ทุกท่านนะคะ สวัสดีทุกท่านทุกคนนะคะ อยู่ที่นี่อู้ใกล้ป่าอ้อยด้วยนะแม่แม่ แต่ว่าปีที่แล้วพายยอดรักมากับพี่ควานเหมาเนาะแต่ว่าปีนี้มากับพี่ควานโอนะคะ มาถึงแล้วนะคะแม่แม่ ถึงแล้ว ผูกตรงนี้แหละเราจะได้นอนใกล้ๆเขา เรานอนตรงศาลาเลยอยู่ใกล้ๆเขาเลยนะคะ นอนตรงนี้แหละใกล้ๆห้องน้ำดี โอ้เสียงเดิน เออตรงนั้นแหละจะผูกตรงไหน แล้วเราก็นอนตรงศาลานี่ไง นอนใกล้ๆช้างอ่ะ ไหนไปผูกตรงไหน ผูกต้นไหนอ่ะ อ๋อสวัสดีทุกท่านทุกคนนะคะ ช้างพลาย7เชือกนะแม่ๆนะคะ ช้างมากันทั้งหมด7เชือกนะคะ ผูกตรงนี้เลย ให้กิน ต้นไผ่นะคะกินต้นไผ่ สวัสดีพ่อพ่อแม่ทุกท่านนะคะสวัสดีบ่าวมีสวัสดีครับ สวัสดีแม่แม่ทุกท่านค่ะถึงขอนแก่นแล้วนะคะแม่แม่พี่แพ็คสวัสดีค่ะสวัสดีครับผมมันหมานครับขอบพระคุณนะคะ คือ อยู่ที่นี่มันมีคลื่นอยู่เนาะ <laughs> ถ้าไป อยู่นาดูนน่ะตรงนั้นไลฟ์ไม่ได้เลยนะคะอันนี้แบบคล้ายๆเหมือนเป็นแบบวัดป่าแบบนั้นน่ะ นะคะอันนี้ไลฟ์ได้อยู่เนาะนะคะ ไม่สะดุดใช่ไหมคะแม่แม่ไม่สะดุดเนาะ สะดุดไหมคะไม่สะดุดใช่ไหม ผูกให้เสร็จก่อนพี่ยอดยังผูกไม่เสร็จเลย หาของกินละ โอ้ย จะตกอะไรเนี่ยตกท่อไหมเนี่ย เดี๋ยวพาไปชม <coughs> พี่ยอดรักก็หา ใบไผ่กินแล้วนะคะ ระหว่างเดินทางมานะคะเราก็ มี หญ้ามีอาหารแล้วก็ตัดต้นไม้ให้เขากินด้วยนะคะแม่ๆอันนี้ก็มาผูกใกล้ๆกอไผ่เนาะผูกติดกับกอไผ่เลยให้ดึงกอไผ่กินนะคะ ให้ดึงใบไผ่กินรูดดีๆนะ บาดมือนะรูดดีๆนะคะ ไม่สะดุดใช่ไหมคะพี่แพงนะคะ สวัสดีทุกท่านทุกคนนะคะ มาถึงแล้วนะคะแม่ๆนะคะ กินดีๆนะคะ อยู่ตรงนี้เราก็จะนอน อยู่ตรงศาลานี่เลย นอนเฝ้าเขานะคะ นอนอยู่ตรงนี้เลยนี่ พักตรงนี้เลย จะได้อยู่ใกล้ๆเขานะคะ อยู่ตรงนี้ <coughs> สวัสดีค่ะนะคะ แม่สิริสวัสดีจ้า สวัสดีคุณแม่สิริค่ะ สวัสดีทุกท่านทุกคน มีช้างอยู่กันนะคะเจ็ดเชือกนะคะแม่แม่นี่ มาถึงแล้วนะคะ ทางนี้บุญครองนะคะ ทางนู้นพลายราชันค่ะนะคะ ทำอะไรคะน้องควานมาแห่งานค่ะนะคะ มาแห่งานแต่ไม่ได้แห่วันนี้นะ จะแห่วันพรุ่งนี้ นี่เราก็นอนตรงนี้เลย เดี๋ยวพี่ควานมี ใช่พี่ควานมีเขาไอ้นี่แล้ว เดี๋ยวเรานอนตรงนี้เลยนะคะ นอนอยู่ใกล้ๆช้างนะคะ พี่ยอดก็ผูกตรงนี้เลยนะ อำเภอไหนครับ คุณพีเค อำเภอกระนวนค่ะนะคะ อยู่อำเภอกระนวน พอดีว่า อีก40กิโลมันจะถึงกระนวนแล้วหนูหลับก่อนนะคะแม่ หนูหลับหนูมาตื่นอีกทีอยู่ตรงหน้าวัดเลย แล้วหนูไม่รู้ว่าตรงนี้มันเป็นตำบลอะไรนะ ยังไม่ได้ถามพี่ควานเพิ่งลงรถปุ๊บก็แบบเปิดไลฟ์เลยนะคะ เดินกินเลย พี่โดโซ่เล็กไปไหม
ไม่เล็กหรอก
ไม่เล็กหรอ อ้าวพอลงรถแล้วก็กินใหญ่เลยหิวหรือเปล่าเนี่ย งานเข้ารัวๆนะพ่อยอดค่ะนะคะ สวัสดีพ่อพ่อแม่ทุกๆท่านนะคะ อากินเลยครับ สวัสดีทุกท่านทุกคนนะคะ เม้นมาพูดคุยเม้นมาทักทายกันได้นะแม่แม่ตรงนี้จะผูกกัน3เชือกนะ โอ้เล่นดินเล่นดินอีกเล่นดินอีก โอ้มาถึงก็เล่นดินเลย เล่นดิน ยอดรักอยู่ตรงนี้บุญครองแล้วก็ราชันอยู่ทางนู้นนะแม่แม่นะคะ หนาว ไม่หนาวนะคะ พอมาถึงไม่หนาว โอ้ยมาถึงก็เล่นดินเลย ไอ้ถ่ายคลิปออนให้ไหม แอร์โทรศัพท์ให้ถ่ายคลิปไหม ถ่ายคลิปอายอน
ใช่คือนะ
อ๋อก็ถ่ายธรรมดาอ๋อเขามีอ้อยเตรียมไว้ให้เนาะแม่แม่ ไม่หนาวค่ะกระนวนนี้จังหวัดอะไรคะขอนแก่นค่ะ เดี๋ยวเราจะนอนตรงนี้แหละนะคะ อยู่ขอนแก่นถ่ายคลิปแล้วก็ถ่ายคลิปเลยไก่เปิดเพลง ซูมจีวะ
ถึงแล้วครับ พี่ยอดถึง วัดแล้วนะครับผมอยู่อำเภอกระนวนนะครับขอนแก่นนะครับ
อ่ะ นี่ มาไกลเลยนะพ่อสวัสดีคุณแม่จงจิตพาพี่ยอดไปไหนพายอดรักมาแห่งานนะคะโอ้มาถึงก็เล่นดินใหญ่เลยแม่แม่ พายอดรักมาแห่งานเช้าวันพรุ่งนี้ค่ะอยู่อำเภอกระนวนจังหวัดขอนแก่นค่ะนะคะ พามาแห่งานนะคะมาถึงก็ได้กินอ้อยเลยเพราะว่าอยู่ใกล้ๆป่าอ้อยนี่ข้างๆนี้เป็นป่าอ้อยนะ ข้างๆนี้เป็นป่าอ้อยนะคะ สวัสดีคุณแม่สุกัญญา คุณแม่สุกัญญา เดี๋ยวนะ ใช่ <chuckles> อยู่ศรีกนวลแล้วโดนค่ากล้วย200ไหมคะใช่ค่ะคุณแม่ถ่ายคลิปไว้อยู่เด้ <chuckles> โดนไปแล้ว200ค่ะ พี่โดจะให้เขา100เขาไม่ยอมอ่ะ
ฮะ
คุณตำรวจไหมคุณตำรวจ
เออ เออ
อยู่ตรงนั้นน่ะเขาเรียกตรงไหนน่ะ
เราเคยเที่ยวดิ
ตรงนั้น โดนตรงไหนไม่รู้กลางทางน่ะ
อาทิ
โดนคุณตำรวจปรับไปแล้ว200นะคะ โดนคุณตำรวจปรับไป200ค่ะนะคะ <chuckles> คุณตำรวจปรับไปแล้ว200สวยมากมากงาอุ้มบาทค่ะนะคะขอบคุณนะคะ <clears throat> ได้พัก2วันไหมคะวันไหนแห่ วันนั้นแห่เมื่อวันเสาร์ไหมคะใช่ใช่ค่ะคุณแม่ ก็ มีงานแห่นะคะ คือแห่วันที่10แห่วันที่10ก็ถามว่าได้พักไหมไม่ได้พักเลยค่ะ
เบียร์ใส่บนไหนวะ
ไม่ได้พักเลยเพราะว่านะคะ วันที่11พาช้างไปตักบาตรที่วัดป่าอาเจียง วันที่12เมื่อวานก็พี่โดก็ทำรถทั้งวันนะคะถ่ายน้ำมันเครื่องรถ10ล้อนะคะวันนี้วันที่13เดินทางมาขอนแก่นแห่พรุ่งนี้เช้าวันที่
เฮ้ย บนคลองนับเลาะมิงสลับมา
14นะคะ แห่พรุ่งนี้วันที่14นะคะแล้วก็เดินทางกลับพี่โดเราจะเอาช้างไปแห่อยู่ที่บัวขาวบ้านบัวขาวบัญชาเมฆวันไหนนะ16เรารับงานแห่ของบัวขาวบัญชาเมฆนะแม่ๆนะคะรับงานแห่ของบัวขาวบัญชาเมฆนะคะ เดินทางไปวันที่16 17นะคะแห่17บ่ายนะคะแต่จะเดินทางไปตั้งแต่วันที่16นะคะ ของพี่บัวขาวบัญชาเมฆนะคะแต่ไม่ใช่ยอดรักนะจะเอาออมทองกับเหมืองทองไปจะไปสีเชือกไปค้างคืนนะคะไปสีเชือกให้ยอดรักพักบ้างเนาะนะคะ ดีงามนะคะบรรเจิดสีมากค่ะ นะคะอ้อที่มีคลิปตักบาตรวัดป่าใช่ เมื่อวานใบบุญกับหวาหวาไป อุดรก็โดนค่ากล้วย200เหมือนกันใช่ คือเขาหาข้อหาเขาบอกว่า เขาบอกข้อหาว่าพี่โดถามอย่าปรับเลยครับเจ้านายอย่าปรับเลยพี่ตำรวจนะคะ <laughs> แล้วทีนี้เขาก็ พี่โดบอก ผมยังไม่ถึงแบบงานเลยแต่ดีนะเขาไม่ถามหาใบย้ายนะเราไม่ได้ทำใบย้ายมานะแม่ ถ้าถามหาใบย้ายนี่โดนหนักกว่าเดิมนะคะเราไม่ได้ทำใบย้ายมานะคะ พี่โดจะให้เขา100เขาไม่ยอม <laughs> เขาจะเอา200ให้ได้นะคะอ่ะจ่ายไป200พรุ่งนี้เราจะได้หมานๆ <laughs> โชคดีไปค่ะนะคะ วันที่16 17เราจะไปแห่งานของบัวขาวบัญชาเมฆนะคะนักมวยนะคะนักมวย เสร็จแล้วนะคะ วันที่18หนูจะเดินทางไปกรุงเทพนะคะแม่ๆเดินทางไปกรุงเทพโอ้โหพี่มีพี่ยอดจะตกมันไหมล่ะพี่มี ไว้ก่อนเถอะไว้ตรงนี้ก่อนนะคะอ้อยอ้อยแห่ขึ้นบ้านเขาหรอคะน่าจะ ใช่นะคะเขาบอกว่าวันที่16เขาวิ่งเป็นงานวิ่งแล้วก็วันที่17เนี่ยแห่แต่หนูไม่ได้ถามคนที่ติดต่องานมาเป็นอาจารย์ของราชภัฏสุรินทร์เขาเป็นคนติดต่องานมาสวัสดีคุณแม่นกเล็กสวัสดีค่ะคนที่ติดต่องานให้ไปแห่งานของบัวขาวบัญชาเมฆเนี่ย เขาเป็นอาจารย์อยู่ที่มหาลัยราชภัฏสุรินทร์นะคะเขาติดต่อมาเนาะนะคะ มางานอะไรคะนะคะวันนี้นะคะเรามางานนะคะที่ขอนแก่นแต่ยังไม่ได้แห่วันนี้นะแม่ๆนะคะ จะแห่นะคะวัน พรุ่งนี้เช้านะคะวันที่14มันๆค่ะถ้ามีงานบุญรับรองเป็น ฮีโร่เลยพระเอกตัวจริงงานสวยมากๆค่ะขอบคุณค่ะนะคะฝากแม่ๆทุกท่านกดติดตามให้ด้วยได้ดูคนรอแต่ง งามอีกแล้ว <laughs> ค่ะ พรุ่งนี้ตอนเช้าฝากมาให้กำลังใจด้วยนะคะ หนูพูดยังไม่จบเนาะ <laughs> วันที่16 17นะคะวันนี้นะคะ13 14เรามางานของ ขอนแก่นเนาะนะคะวันที่16 17จะไปงานของบัวขาวบัญชาเมฆนะคะแล้วก็วันที่18 17เย็น17เย็นเนาะ17เย็นจะเดินทางไป กทมนะคะไปงานกรุงเทพมหานครนะคะอยู่ปทุมธานีไม่ใช่กรุงเทพหรอกกรุงเทพหรอมั้งเนาะนะคะ <laughs> ไม่รู้ว่าพูดถูกหรือพูดผิดไปที่ปทุมธานีนะคะไปที่ปทุมธานี เป็นงานนี้เขาติดต่อพี่ ใบทองมานะคะ เป็นงานแสงสีเสียงกลางคืนแค่คืนเดียวนะคะแค่คืนเดียวเขาติดต่อใบทองมามันเป็นปีที่แล้วของช้างที่ อยู่อยุธยาที่เขาใส่ ช้างสามเสียนน่ะแม่แม่ ทาตัวสีชมพู อากาศหนาวไหมคะวันนี้ไม่หนาวนะคะยืนเท่หล่อสง่างามเลยใบทองโอ้ยเชือกนี้ไม่ใช่ใบทองเชือกนี้ยอดรักจ้า คือ <coughs> นู่พี่โด พี่โดพี่โดทำความสะอาดรอแล้ว อันนี้วันนี้น่ารักมากเลยวันนี้มากวาดมากวาดรอเลย มากวาดเราจองจับจองพื้นที่ที่นอนค่ะนอนใกล้ช้างเรานะคะ <laughs> พี่โดพี่โดกวาดจับจองพื้นที่แล้วนะเราจะนอนใกล้ๆช้างเรานะแม่แม่ <laughs> น่ารักมากอ่ะเดี๋ยวหนูก็ไลฟ์อยู่ตรงนี้กับพี่ยอดนั่นแหละเนาะนะคะ ก็ งานที่กรุงเทพนะคะติดต่อใบทองมาแต่ใบทองทำไม่ได้นะทำไมถึงใบทองทำไม่ได้นะแม่แม่เพราะว่าเป็นงานที่ จะมีหนุมานเขาตีลังกาอยู่หน้างาแล้วกระโดดขึ้นงานะคะต่อสู้กับ ควานอยู่ข้างบนแต่มันเป็นการแสดงนะคะก็คือเหยียบงานานอยู่นะคะ ฉากนั้นประมาณเกือบ5 นาทีทีนี้ใบทองทำไม่ได้ถ้าเป็นคู่ชนยุทธหัตถีน่ะใบทองทำได้อยู่ <laughs> แต่อันนี้คือ แค่เชือกเดียวนะคะทีนี้ใบทองทำไม่ได้ใบทองก็เลยมอบงานนี้ให้กับพี่มงคล อ๋อแสดงโขนใช่ใช่ใช่คุณแม่สุกัญญามีกี่เชือกครับคุณออส อยู่ที่นี่นะคะ7เชือกค่ะนะคะมากัน7เชือกนะอยู่ขอนแก่นนะคะ ขยันนะคะ <laughs> จับจองพื้นที่ให้ภรรยาค่ะแม่นกเล็กนะคะ <laughs> เสร็จแล้วเขากวาดอย่างเดียวที่เหลือหนูเป็นคนกางเต็นท์นะคะ ปูที่นอนให้เขาครั้งนี้หนูเอาที่นอนปิกนิกมาด้วยทุกครั้งนะนอนเสื่อธรรมดานะคะ <laughs> กลัวมันหนาวก็เลยเอาแบบผ้านวมมา 2-3 ผืนเลยนะแม่ๆนะคะ งานนั้นเป็นงานแสดงโขนใช่ค่ะคุณแม่สุกัญญานะคะทีนี้ใบทองทำไม่ได้คือใบทองเนี่ยเขาจะไม่ค่อยชอบ คนมาอยู่ใกล้ๆงาอยู่แล้วถ้าทำแบบนั้นนะแม่ๆเอ้ย <laughs> ไม่อยากจะพูดเลยนะคะเราก็เลยมอบงานนี้ให้กับพลายมงคลมงคลก็คือญาติพี่น้องเราเองที่ใบทองได้ไปงานแห่บ่อยๆแม้กระทั่งพี่ยอดรักนะคะก็ได้งานจากพี่มงคลอยู่เรื่อยๆนะคะเราก็เลยให้มงคลไปคือมงคลเขาเก่งอยู่แล้วนะคะงานโขนใช่ใช่ค่ะนะคะงานโขนแสดงโขนล่าสุดเห็นเบบีจะเป็นช้างสามเสียนใช่ใช่แต่ว่าปีนี้เขาเปลี่ยนฉากไม่ได้เป็นช้างสามเสียนนะคะแล้วก็ ไม่ได้ทาตัวสีชมพูปีนี้เขาให้ใส่ชุดเฉยๆตอนนี้กำลังจะ อะไรเนี่ยคนเนี้ยหนูบล็อกไปแล้วก็ยังไม่ ไอ้นี่อีกนะ บล็อกยังไงเนาะ ซ่อนผู้ใช้ในช่องนี้ นี่อ่ะ งางามมากๆนะคะ งาสวยจริงๆค่ะแสดงโขนล่าสุดใช่แต่ว่าปีนี้นะคะแสดงโขนเขาไม่ได้ทาสีชมพูแล้วก็ไม่ได้ใส่หัวเป็นช้างสามเศียรเขาให้ใส่ชุดนะคะเหมือนเราแห่งานปกตินี่แหละเพราะว่าเขาจะแต่ละปีนะคะเปลี่ยนบทไปนะคะทุกๆปีเนาะนะคะปีนี้ก็แสดงคล้ายๆปีที่แล้วแหละนะคะแต่ไม่ได้ทาตัวสีชมพูให้ใส่ชุดงานแห่นี่แหละนะคะ ก็ เราก็ให้พี่มงคลเขาซ้อมไว้แต่มงคลเขานิ่งอยู่แล้วแหละนะคะแต่ช้างที่แบบว่า ที่เคย แม่นกจ้านะคะสวัสดีคุณแม่รัตนากรเจอกันแทบทุกช่องเลยนะพวกเราคนบ้ารักลูกคนอื่น <laughs> ก็คือนะคะ งาน หนูพูดถึงไหนแล้วเนาะเมื่อกี้ อ๋องานที่จะไปของมงคลนี้นะคะก็ เดินทางไปวันที่17นะคะแสดงวันที่18 18เสร็จนะคะแสดงเสร็จก็น่าจะประมาณ เกือบเที่ยงคืนมั้งเราเดินทางกลับเลยนะคะไม่ได้นอนค้างนะคะก็เดินทางกลับเลยนะคะสลับกันขับรถนะคะก็พี่ควานโดก็ขับได้พี่ควานบ่าวก็ขับได้เนาะนะคะปู่ก็ขับได้เนาะนะคะ ก็เลยให้งานพี่มงคลไปเพราะใบทองทำไม่ได้ไม่กล้าเสี่ยง สร้างชื่อเสียงมาแบบว่าเนาะนะคะมาเสียเพราะงานนี้งานเดียวไม่ได้นะคะไม่ได้เลย ก็เลยให้มงคลไปก็เป็นเครือญาติเราเองนี่แหละเนาะนะคะเหมือนตอบแทนเขาบ้างเขาให้งานเราอยู่เรื่อยๆอยู่ตลอดเนาะนะคะก็เปลี่ยนเป็นเราตอบแทนเขาบ้างเนาะ <laughs> เสร็จจากวันที่18เนาะแม่ๆ18ก็กลับมาถึงบ้านวันที่19ส่วนวันที่24ยอดรักออกงานคู่พ่อลูกค่ะนะคะ24มกราอยู่มหาสารคามนาดูนค่ะ ยอดรักจะออกงานคู่กับลูกชายยินดีด้วยมีงานตลอดขอบพระคุณค่ะขอให้ทุกๆเชือกโชคดีในหน้าที่การงานขอบคุณคุณแม่รัตนากรนะคะขอบคุณแม่นกเล็กด้วยสวัสดีคุณภูมิเราเดินทางกลับเลยนะคะ เดินทางไปวันที่17เดินทางวันที่10เดินทางไปวันที่17ใช่ไหมคะ <coughs> เดินทางกลางคืนวันที่17ก็อาจจะไปถึงตอนเช้าวันที่18เนาะ สายๆแหละนะคะวันที่18 18เนี่ยก็รอแสดงโขนนะคะตอนกลางคืนนะคะประมาณ 3-4 ทุ่มประมาณนี้แหละประมาณกลางคืนนี่แหละนะคะเริ่ม น่าจะเริ่มงานตั้งแต่2 ทุ่มหรือเปล่าเนาะนะคะ พอแสดงเสร็จก็เดินทางกลับเลยไม่ได้ค้างคืนเนาะนะคะ เดินทางกลับวันที่ 18 มาถึงบ้านวันที่ 19 นะคะ งานเดือนนี้ก็มีถึงวันที่ 24 นะคะ 24 มกรายอดรักกับน้องขวัญเงินออกงานคู่พ่อลูกนะคะ พ่อลูกก็ออกงานคู่กันเนาะ ถ้าเขามีของกินนะเขาไม่สวัสดีขอนะแม่ๆเขาก็จะนั่งเขาก็จะยืนกินอาหารของเขาไม่ทำใส่ไม่วุ่นวายไม่ยุ่งกับเราขอแค่มีของกินถ้าไม่มีของกินนี่ แม่ๆจะไม่ได้ยินเสียงหนูคุยหรอกจะได้ยินแต่เสียงเขาสวัสดีแล้วก็น้ำลายพุ่งมานะ <chuckles> ขออนุญาตไลฟ์ก่อนเนาะ ไม่แน่ใจ งานแสดงโขนออก ทีวีด้วยไหมน่าจะออกนะคะแล้วก็มีทางบ้านแดงค่ะนะคะออกทางบ้านแดงด้วยค่ะแม่สุกัญญา ออกทางบ้านแดงมาขอนแก่นจะแวะร้านก้ามปูคุณแม่เจเจไหมหนูยังไม่รู้เลยว่าร้านคุณแม่อยู่ตรงไหนนะบึงก้ามปูนะอยู่ตรงไหน <chuckles> แต่เมื่อวานนะคะแม่เจเจก็ทราบทราบแม่เจเจทราบ วันก่อนแล้วว่าเราจะมาขอนแก่นนะคะเช้าวันนี้คุณแม่ก็เข้ามาป้อนกล้วยให้กับพี่ยอดรัก 2,000 เพื่อ ช่วยค่าน้ำมันเนาะเพราะว่ามากัน7เชือกยอดรักขึ้นคนเดียวนะคะออกค่ารถคนเดียวไม่มีคนหารค่ารถช่วยคุณแม่ก็เลยช่วยค่าน้ำมันมา 2,000 เราก็เลยจัดป้อนกล้วยให้คุณแม่นะคะ คุณแม่ก็ทราบอยู่ว่ายอดรักมาปีที่แล้วคุณแม่มาหานะเพราะปีที่แล้วมา12เชือกปีที่แล้วแม่เจเจมาหาพายป๋องพายยอดรักอยู่ที่นี่แหละแต่ว่าปีนี้คุณแม่บอกเมื่อเช้าว่า ไม่รู้ว่าปีนี้จะได้มาไหมเพราะว่าน่าจะติดธุระนะคะ แต่ก็ไม่เป็นไรเนาะเพราะว่าเจอคุณแม่อยู่ช่วงงานช้างที่ผ่านมาแล้วแล้วก็ท่านก็เข้ามาป้อนผลไม้ส่งหญ้าส่งอาหารให้อยู่ตลอดก็เกรงใจท่านเนาะนะคะแต่ถ้าท่านมีเวลาจะแวะมาหาก็ยินดีต้อนรับค่ะนะคะ แต่คุณแม่ทราบแล้วแหละนะคะว่าเรามานะคะ อันนี้ก็ไลฟ์ให้พ่อแม่ได้รับชมเนาะ อะไรนะเธอ นี่อยู่นี่ เดี๋ยว เขาจะกินข้าวบอหรือเขาทำอะไร เขาทำอะไร นั่งเล่นกัน นี่โทรศัพท์ม่วง เดี๋ยวสักพักหนูจะลงไลฟ์แล้วนะแม่ๆนะคะเดี๋ยวจะขอ เดี๋ยวจะขออนุญาตเย็นนี้ได้เมนูอะไรทานข้าวยังไม่ทราบเลย มาอยู่ในป่านะแต่ยังไม่ทราบว่าจะได้อะไรทานนะคะ ข้าวเที่ยงยังไม่ได้ทานเลยทานแต่ข้าวเช้านะแม่ๆทานแต่ข้าวเช้ามานะวันนี้ไม่ได้ทานข้าวเที่ยงแล้วพี่มีที่มาด้วยคนที่เลี้ยงเหมืองทองน่ะนะคะควานบ้านเรานี่แหละเป็นเบาหวานด้วยนะผู้ป่วยเบาหวานน่ะ โอเค เดี๋ยวหนูขออนุญาตลงไลฟ์ไว้เพียงเท่านี้นะคะแม่ๆนะคะไว้เจอกันใหม่วันพรุ่งนี้เนาะนะคะพรุ่งนี้อย่าลืมมาให้กำลังใจนะคะพี่พลายยอดรักด้วยนะคะแล้วก็ช้างเชือกอื่นๆอีก7เชือกอย่าลืมเข้ามาให้กำลังใจด้วยนะคะสำหรับไลฟ์นี้หนูจะขออนุญาตลงไลฟ์ไว้เพียงเท่านี้นะคะขอบคุณแม่ๆที่เข้ามาพูดคุยรับชมไลฟ์นะคะพรุ่งนี้เช้านะคะแม่ควานก็ไลฟ์เหมือนเดิมนะคะอย่าลืมมาชมกันด้วยเนาะนะคะสำหรับไลฟ์นี้ลงไลฟ์ไว้เพียงเท่านี้ค่ะดูแลรักษาสุขภาพกันด้วยนะคะสวัสดีค่ะบ๊ายบายจ้า เอาปิดทางนี้